ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาพบกันนะครับอีกตามเคยนะครับกับพระบ้านๆนะครับของช่องมงคลพระเครื่องนะครับในช่วงยามเย็นๆนะครับเราก็พบกันใน EP ที่ 81 นะครับและเราก็ยินดีนะครับต้อนรับนะครับทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่และ FC ทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาชมช่องของเรานะครับ เราก็ขอฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งช่องของเราด้วยนะครับเพื่อครั้งหน้าจะไม่ได้พลาด EP ใหม่ๆของทางช่องของเรานะครับ ครับสำหรับช่องทางในการติดต่อนะครับก็นะครับ เบอร์โทรนะครับก็ 0861223935 นะครับหรือว่าจะเป็น ID Line ก็ 0861223935 เช่นกันนะครับ สามารถสแกน QR Code ได้เลยนะครับ วันนี้นะครับเราก็นะครับ มีหลวงพ่อเงินมาฝากกันด้วยนะพี่นะ ไปดูเนื้อหากันนะครับไปดูเนื้อหากัน นะครับ สำหรับพี่ท่านไหนที่ชื่นชอบรายการไหนนะพี่นะก็นะครับโทรหาทักหากันเข้ามาเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ โทรหาทักหากันเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับนี่เก่าๆกันเลยนะครับ เก่าๆเลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไปดูเนื้อหากันนะครับ เนื้อหานะครับเก่าๆสวยๆแบบนี้นะพี่นะนะครับ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับคราบแขนไซส์นะพี่นะโอ้โหคราบลา นะครับพี่ท่านไหนสนใจนะครับโทรหาทักหากันเข้ามานะครับโทรหาทักหากันเข้ามานะครับชอบใจรายการไหนก็นะครับโทรหาทักหากันได้เลยนะครับ นะครับนี่ด้านหลังนะครับด้านหลังเก่าๆเลยพี่นะครับพี่ท่านไหนนะครับที่ชมอยู่มองอยู่นะครับ มองแล้วเข้าตาถูกใจก็นะครับโทรมาปิดกันได้นะครับรายการนี้ แบ่งปันกันอยู่ที่500นะครับเก่าๆกันเลยนะครับ ไปดูกันต่อนะครับรายการที่2นะครับ รายการที่2นะครับก็เป็นสมเด็จนะครับ เรือจ้างนะพี่นะ นะครับนี่เลยนะครับสมเด็จนะครับ เนื้อเก่าๆนะครับลงรักนะพี่นะลงรักนะครับ สวยๆกันเลยนะครับ สวยๆกันเลย นะครับ โทรหาทักหากันเข้ามานะครับชื่นชอบรายการไหนก็นะครับ โทรหาได้เลยนะครับ นะครับด้านหลังนะครับด้านหลังสวยงามนะครับด้านหลังนะครับ ด้านหลังสวยงามมากๆนะครับ ตามนี้เลยนะครับรายการนี้นะครับ แบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับ500พี่500นะครับ500ไปดูกันต่อนะครับไปดูกันต่อนะครับรายการที่3นะครับรายการที่3กันเลยนะครับเก่าๆนะครับเก่าๆกันเลยนะครับ เก่าๆกันเลยนะครับ พี่ท่านไหนสนใจก็นะครับโทรหาทักหากันเข้ามานะครับโทรหาทักหากันเข้ามานะครับ นะพี่นะ โอ้โหบ่งบอกถึงความเก่านะครับ พิมพ์ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ความเก่านะครับไม่เป็นรองใครพี่นะครับรายการนี้ ปิดบอกปิดพี่แบ่งปันกันนะครับแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับ500พี่นะครับ ไปดูรายการที่4นะครับรายการที่4นะครับแบ่งปันกันนะครับ แบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับ พี่ท่านไหนชื่นชอบรายการไหนก็โทรหาทักหากันเข้ามานะครับ ก็ฝากนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกันด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจนะครับทำคลิปต่อๆไปนะครับพี่นะครับ สวยๆแบบนี้พี่นะครับปิดได้ให้ปิดนะครับนี่นะครับด้านหลังไปดูกันเลย นะครับโอ้โหด้านหลังนะครับสวยงามนะครับสวยงามนะครับ แจ่มแจ่มแจ๋วๆอย่างนี้พี่โทรได้โทรเลยพี่โทรได้โทรเลยนะครับปิดได้ปิดนะครับปิดบอกปิดโทรได้เลยนะครับโทรมาปิดกันเลยนะครับ รายการที่4นะครับ500พี่นะครับแบ่งปันกันนะครับแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับ นะครับนี่นะครับเกษานะครับเกษาคือเส้นผมนะครับ นะครับ เก่าๆนะครับ พี่ท่านใดสนใจนะครับโทรหาทักหากันเข้ามานะครับเนื้อแบบนี้นะครับ สวยๆแจ่มๆนะครับปิดได้ให้ปิดนะพี่นะปิดได้ให้ปิดเลยนะครับแบ่งปันกันนะครับแบ่งปันกันเก็บ แบ่งปันกันสะสมนะครับปิดบอกปิดนะครับพี่500นะครับแบ่งปันกันนะครับไปดูรายการต่อไปนะครับเป็นรายการที่6นะครับรายการที่6มาดูหลวงพ่อเงินกันบ้างนะพี่นะมาดูหลวงพ่อเงินกันบ้างนะครับ นะครับ หลวงพ่อเงิน นะครับ นะครับ แจ่มๆแจ๋วๆกันไปนะครับ ถูกใจก็ให้โทรนะครับชอบใจก็ให้ทักนะครับหลวงพ่อเงินนะ นะครับสวยๆแบบนี้นะครับ ปิดได้ให้ปิดนะพี่นะปิดได้ให้ปิดนะครับรายการนี้นะครับสวยๆนะครับแบ่งปันกันอยู่ที่500นะครับ ไปดูกันต่อนะครับไปดูกันต่อนะครับเป็นรายการที่7นะครับนี่ นะครับ เหมือนพระสังกัจจายเลยนะครับเป็นพระสังกัจจายนะพี่นะ นะครับสวยๆนะครับพี่ท่านไหนนะครับอยากบูชานะครับโทรหาทักหาผมเลย นะครับ นะครับพกกันไว้ติดตัวนะครับ เนื้อนะครับ พองสวยๆนะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลัง สวยๆเลยพี่นะครับ นะครับ500พี่แบ่งปันกันนะครับแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมไปดูกันต่อนะครับรายการที่8นี่รายการที่8นะครับหลวงปู่โตนะครับผมชอบมากเลยนะครับหลวงปู่โตเกจิอาจารย์ท่านนี้นะ โอ้โหนะครับ โปะเชะโปะเชะพี่นะครับดูแล้วนะครับเข้าตาถูกใจให้โทรหาผมได้เลยนะครับรายการนี้ปิดได้ปิดนะพี่นะปิดได้ปิดนะครับ ปิดตานะครับปิดตาหลวงปู่โตนะครับ ปิดตาหลวงปู่โตนะครับแต่ก็มาปิดผมด้วยนะครับ วัดประดู่ชิมพีนะครับเนื้อหานะครับสวยๆนะครับโเก่า ปิดตาแล้วก็มาปิดผมด้วยนะพี่นะปิดบอกปิดพี่นะครับ2วันถึงหน้าบ้านนะครับไม่เกิน3วันนะครับโทรหาทักหากันได้เลยนะครับ ไปดูรายการต่อไปนะครับรายการที่9นะพี่นะรายการที่9เลยนะครับ นะครับ นะพี่นะ สวยๆนะครับไป นะครับสวยๆกันเลยนะครับ นี่พี่นะครับ สนใจก็ให้โทรชอบใจก็ให้ทักนะพี่นะ มองแล้วเข้าตาถูกใจนะครับโทรหาทักหากันเข้ามานะครับ โทรหาได้เลยนะครับ 0861223935 นะพี่นะ สวยๆเลยนะครับ ปิดบอกปิดนะพี่นะชอบนะครับรายการนี้ก็ โทรกันเข้ามานะครับนี่นะครับ นะครับแจ่มๆแจ๋วๆนะครับยิ่งดูยิ่งนะครับ มีความสุขนะครับอ้าวบายพี่นะครับบอกปิดคำเดียวรายการนี้นะครับ500แบ่งปันกันพี่นะครับแบ่งปันกัน อ่ะนะครับแบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับ รายการที่9ไปดูกันต่อนะครับรายการที่10นะพี่นะ รายการที่10นะครับนี่นะครับ นะครับผ่านการใช้งานมานะครับพอสมควรนะครับผมบอกเลย นะครับตัดช่อสวยงามนะครับนะครับไปดูกัน นะครับ แจ่มๆแจ๋วๆนะครับ สวยๆเลยพี่นะครับ สวยๆกันเลยนะครับ นี่นะครับ นะครับมีร่องรอยของเม็ดทรายนะพี่นะเม็ดทรายนะครับด้านหลังนี่นะครับติด นะครับ สวยๆแจ๋วๆนะครับ ฐานนะพี่นะด้านล่างนะครับตรงช่อนะ นะครับสวยงาม ปิดได้ปิดนะพี่นะปิดได้ปิดนะครับสวยๆกันเลย นะครับ ผมก็จะพยายามทำให้แจ่มนะ มันก็ไม่แจ่ม แจ่มแล้ว ตัดช่อสวยงามนะครับรายการนี้พี่ ปิดบอกปิดนะครับ500แบ่งปันกันไปพี่นะครับเบาๆนะครับ สวยงามนะอ่ะ ปิดบอกปิดนะพี่นะปิดบอกปิดกันเลยนะครับไปดูกันต่อพี่นะครับ รายการต่อไปเป็นรายการที่11นะครับรายการที่11กันเลยนะครับ รายการที่11นะครับนี่สวยงามนะครับ สวยครบนะครับสวยครบ โอ้โหพี่นะ เก่าๆเลยพี่คาบดูเนาะ โอ้โหสวยงาม สวยมากพี่รายการนี้อ่ะ จัดไป นะครับพี่ท่านไหนมองแล้วนะครับเข้าตาถูกใจก็โทรหาทักหากันเลย นะครับไม่ต้องช้าไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องรอใครนะพี่นะปิดได้ปิด นะครับปิดได้ปิดนะครับปิดได้ปิดนะครับผมบอกเลยเอาจัดไปพี่ผมแบ่งปันอยู่ที่300ครับนะครับ300นะครับ แบ่งปันกันเก็บแบ่งปันกันสะสมนะครับไปดูกันต่อนะครับรายการที่12นะครับ รายการที่12ขออนุญาตนะพี่นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นะครับแป๊บหนึ่ง รายการที่12นะครับรายการที่12นะครับรายการที่12โอเคเลยพี่รายการที่12นะครับ สวยงามนะครับสวยงาม นะครับ ด้านข้างตุบตับจุบยุ่นนะครับ จัดไปจำๆแจ๋วๆเลยพี่อ่ะนะครับจำๆแจ๋วๆอย่างนี้ โทรได้โทรปิดได้ปิดนะครับ เอานะครับรายการนี้ปิดบอกปิดครับ รายการที่12 300พี่นะครับ300นะครับ นะครับ13ครับ13นะครับ13นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ รายการที่13นะครับ ไปดูเนื้อหากัน โอ้โห โอ้โห นะครับเก่านะครับ แจ่มแจ๋วนะครับปิดได้ปิดพี่รายการนี้ นะครับเห็นก่อนปิดก่อนได้ก่อนนะครับ นะครับ โอ้โหเนื้อหา นะครับผมบอกเลยนะครับ300พี่นะครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะนะครับ จะคิดมากทำไมนะครับ นะครับ ถูกใจก็ให้โทรชอบใจก็ให้ทักนะครับ ปิดได้ปิดพี่ปิดได้ปิดนะครับเนื้อหาแบบนี้เลย นะครับ จัดไปนะครับบอกปิดคำเดียวพี่นะครับบอกปิดคำเดียว นะครับ2วันถึงหน้าบ้านเลย นะครับไม่เกิน3วันนะพี่นะไม่เกิน3วัน นะครับ นะครับด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับรายการที่14สวยงามนะครับ300พี่นะครับจัดไปนะครับ300นะครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ300นะครับสวยครบจบที่300โอ้โห นะครับ ไป นะครับ นะครับ จัดไปเลยนะครับ ปิดได้ปิดนะพี่นะ นะครับ300นะครับจัดไปพี่นะครับ15นะครับ ไปดูกันต่อนะครับ16นะครับ16โอ้โหนะครับดูเนื้อแตกๆอย่างนี้นะครับ ลั่นเปี้ยะนะครับเกิดจากความเก่านะครับ เกิดจากความเก่าของมวลสารนะครับ นะครับ เกิดจากความเก่าของมวลสารนะครับ โทรได้โทรพี่โทรได้โทรนะครับถูกใจรายการไหนโทรหาทักหากันเข้ามานะครับ300พี่จัดไปนะครับ ไปดูกันต่อนะครับรายการที่17นะครับรายการที่17นะครับเอาไปดูเนื้อหากันพี่ นะครับ นี่นะครับดูค่าแคมไฟนะพี่นะคราบเชื้อราแคมไฟนะครับ จัดไปนะพี่นะจัดไปนะครับ จัดไปนะครับอย่าคิดอะไรเยอะนะครับอย่าคิดมากนะครับ ปิดนะครับ300พี่รายการนี้นะครับด้านหลังโอ้โหเก่าๆนะครับเก่าๆนะครับ ปิดบอกปิดพี่นะครับ300นะครับ300ไปดูกันต่อนะครับรายการที่18นะครับ18นะครับ สมเด็จปกโพนะพี่นะปกโพนะครับปกโพโอ้โหนะครับแก่งๆนะครับเนื้อหาแก่งๆนะพี่นะแก่งๆเลยนะครับ แก่งๆแห้งๆนะครับรายการนี้ปกโพนะครับ นะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะพี่นะด้านหลัง นะครับ ปิดบอกปิดพี่นะครับคำเดียวนะครับ18นะครับปกโพ300นะครับไปดู19นะครับ โอ้โห19นะพี่นะเนื้อหานะครับผมบอกเลย นะครับบึมบัมซัมเบ้นะครับ พี่นะครับมวลสารเม็ดแดงนะครับ อัดเป็นแน่นนะครับแน่นๆเลยพี่นะครับรายการนี้แน่นๆนะครับ เม็ดแดงกับเม็ดดำนะพี่นะ เปลือกหอยนะพี่นะโอ้โหจัดมากันแบบแน่นมากนะครับ อยากจะปิดสักพันนะครับรายการนี้ นะ ไป นะ สามใบแดงพี่ อ่ะจัดไปสามใบแดงนะครับ ไปดูกันต่อพี่นะครับ20 20นะครับ20นะครับ นะครับ20นะครับเนื้อหา นะครับดูคราบลาคราบแขนไฟนะพี่นะโอ้โหจัดมา จัดมา โอ้โหตุบตับนะครับตุบตับนะครับ ไปดูด้านหลังพี่นะครับด้านหลัง ด้านหลังนะครับ นะครับขอพารานะพี่นะพารา300นะครับราคา300นะครับจัดไป นะครับ นะครับช่องทางในการติดต่อนะพี่นะช่องทางในการติดต่อนะครับมงคลพระเครื่องนะครับโทร0861223935นะครับ ID Line 0861223935นะครับตามนี้เลยสามารถสแกน QR Code ได้เลยนะพี่นะนะครับ นะครับชื่นชอบรายการไหนนะครับถูกใจรายการไหนนะพี่นะ โทรหาทักหานะครับได้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมช่องของเรานะครับและก็ FC ทุกๆคนเลยนะครับที่เข้ามาชมนะครับ ของเราพระบ้านๆนะครับช่วงนะครับยามเย็นๆนะครับของช่องมงคลพระเครื่องนะครับก็ขอพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอกราบขอบพระคุณครับผมปิดได้ปิดนะคะ3องค์ข้างบนถามได้นะพี่